กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซองสะนีป่า บรรยากาศยามสวยๆสักหน่อยเนาะแดดห้ากำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย แดดห้ากำลังขึ้น เมื่อนี้เฮาสิมา เขาครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เขาสั่งกินทีมงานสั่งเนาะเมื่อนี้ก็สิมีก้อยกะปอมพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮากำลังเผากะปอมอยู่พี่น้อง ได้หลายได้พี่น้องกระปอมนี่ เฮาเสียดมีโนก้อยกระปอมพี่น้องเอ้ย นี่ ตอนนี้กำลังอัน ทางไผ่อยู่พี่น้องเอ้ยเฮายังสิไปคั่วใส่คั่วยังมันออกได้พี่น้องคั่วใส่แล้วก็ยังสิมาปิ้ง ปิ้งแล้วเฮาจังมาผักแล้วก็ ใส่ส้มประกอบลงไปเนาะปรุงปลาแดกแป้งนัวพี่น้องเอ้ยข้าวขัวหัวหอมโอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ยรับรองว่า เลียมือแน่นอน พี่น้องเคยกินอยู่บ่ เคยกินแบบสนีเห็ดอยู่บ่เนาะพี่น้องเลย ทางอีสานนี่สิเคยกินอยู่พี่น้องเอ้ยก้อยกระปอม เพราะว่า บักม่วงยังบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยถ้าบักม่วงใหญ่นี่คือก้อยแบบว่า ก้อยใส่ส้มบักม่วงพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่เดินอยู่หน้าคำซาม เฮาก็จะไปคั่วขี้คั่วหยังมันออกพี่น้อง แม่น้องอเนย กำลังล้างกระป๋อมพี่น้องเอ้ยนี่ ต้องล้างสะอาดสะอาดแล้วก็เอามาปิ้งอีกบ่
สบายดีพี่น้อง
เอามาค้างไผ่อีกเนาะ
ล้างแล้วแล้วก็เฮาปิ้งจักหน่อยเฮาก็มาผักขัว
โอ้ยแม่น ปิ้งจังหน่อยก็มาผักขัว นี่
เอา
เพิ่นกำลังเอาขี้เอาหยังออก
ขี่มันออก พุง
เอาพุงมันออกพี่น้องเอ้ยเอาพุงเอาตับมันออก
แม่ มันพี่น้องเอ้ย ปอมยามแรงเนาะมันเด้อ
แม่นมันได้กระป๋อมยำนี่
ยามนี่นะมัน
บางม่วงมันถ้าได้เป็นหมากเนาะบางม่วงเป็นหมากเนี่ยว่าก้อยใส่บางม่วง
แม่
ก้อยใส่บางม่วงกันแล่มเลยได้พี่น้องเอ้ยแซ่บ
ตอนนี้ แม่นพอน้องอันนี้ว่ายังบ่มีไผไปเยื่องว่าซั่นเลยก็เลยเห็นก็ได้หลายๆนี่
ตาหัวแตกตื่น บอกให้นางอำไปเอาน้องนางหนัดนะ
มันอยู่หนทางพุ่น เออมาตายบ่ นุ่งเสื้อส่งให้เพิ่นแน่
น้องอันเนยก็ตื่นพี่น้องเอ้ย
ถือมาละเลนพวกมาละหายแล้วว่าบ่เห็นไผ
แม่แบบว่าบ่เห็นไผแบบนี้นางก็ย้าน
ย่านย่านแม่นี้พา
<laughs> ย่านแม่นี้ปลาว่าซะ นี่
แม่จืดนะโอ้ยเพิ่นมักแบบมกได้
แม่น
มกกับก้อยเพิ่นมักนะ ต้องเพิ่นเฮ็ดเองเด้อท่านคนอื่นเฮ็ดก็ย่านเพิ่นติ
บ่กินคนอื่นเหอะ
ต้องเพิ่นเฮ็ดเองเดี๋ยวเพิ่นมาเฮาสิไปเยี่ยงให้เพิ่นพี่น้อง สิไปเยี่ยงกับพ่อน้องอเนยเนาะสองคนนั่นแหละพ่อน้องอเนยบ่เอาเมื่อ สิมาเยี่ยง พวกเขาเจ้ายังบ่เยี่ยงนี่พี่น้องก็ยังให้แม่ยายจื้นได้กิน พวกมันหลายนี่ ไปหน่อยคน
เขาเจ้าเงี้ยงแล้วมันบ่หลายบ่
บ่เละมันก็บ่มีมันก็ดับไปนำแล้วว่า
หากินแบบหาอยู่หากินแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
แม่น เห็นบ่น้องอเนยบอกกับเมื่อวานนี่ ไผไปเยี่ยงน้องนาถาม พอเนยไปเยี่ยงตามป่าโหตามป่าโหสิไปแบบนี้ได้บอกกัน บอกป้าลุงนะ
น้องอเนยเพิ่นก็รู้จักว่าวพี่น้องเอ้ย
ย่ากับปู่ละเบิ่งเออไผบ่ได้บอกมาเนาะเพิ่นว่า อ่ะก็ไผสิบอกมันมันก็เว้าเองมันนั่นแหละ พอน้องอันพอเนยไปเยี่ยงตามป่าเพิ่น
บุกแน่เด้อ ว่าสิไปเอาน้ำอยู่ได้นี่
อืม
กุญแจรถนะฮะนะ
อืม เดี๋ยวน้องนาตาก็ได้นะ
<coughs> ไปเอาน้ำอยู่บอนอะไรพุ่นเลยพี่น้อง อยู่บอนบริษัทน้ำพุ่นแหละ บริษัทน้ำดื่ม นี่เมนูก้อยกระป๋อม
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว
<coughs> ใกล้สิแล้วแล้วเฮ้ย
ใกล้แล้ว
ยัง
ไม่ใช่ เออ
เอาไว้ให้แม่ใหญ่จื้นกินน้ำ
อืม
ก็เริ่มบริเหตุเบิด
ได้ยินแม่น้องไก่บุ้มว่าเพิ่นสิมามื้อนี้เหรอ
เพราะแม่ใหญ่นะ ผมเอาโทรศัพท์ให้เพิ่นโทร
เพิ่นไผโทรว่าน้องกิกิโทร
ซื้อโทรศัพท์ให้ เครื่องหนึ่ง
บ่ได้สื่อสารเนาะไปใส่
เครื่องหนึ่งน่ะ200,000 200,000ก็คือ600 บาทนี่แหละพี่น้อง เครื่องแบบว่าโทรศัพท์แบบมือถืออันน้อยๆนะ
มือถือตั้งโต๊ะ
ตั้งโต๊ะอันน้อยๆนะ แบบว่าบ่ต้องแบบบ่ได้เบิ่งเพจเบิ่งไลน์ดอกมีแต่โทรได้อย่างเดียว
บ่ได้ติดต่อนั่นแหละไปไกลก็เป็นห่วงเพิ่น
แม่น ที่จริงนะเพิ่นก็อยากได้อยู่แหละที่จริงนะเพิ่นว่าโอ้ยว่าอยากได้โทรศัพท์เด้เพิ่นว่า ที่จริงนะสนีซื้อมาเป็นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เลยว่าอ๋อ แม่เขาซื้อมาแล้วว่าซั่นก็มาหัวว่าซั่นเพิ่นดีใจพี่น้อง
มันขนาดเลยกระปอมป้า
นี่พี่น้องมาปิ้งอีกรอบหนึ่ง ปิ้งอีกรอบหนึ่งเขาก็จะได้เอาไปผักพี่น้องเอ้ย เอาไปผักกับขั้นมะกอกขั้นนะมันยังใส่เนาะ แล้วก็เอามาขั่วอีกรอบหนึ่งโอ้เพื่อจะได้กินพี่น้อง ต้องเห็นหลายๆอย่างโอ้ย กระปอมพี่น้อง เขาก็จะมาเก็บหอมพี่น้องเอ้ย เก็บหอมนี่พี่แหละ ไอ้สิเป็นผักแพรวพี่น้องเก็บผักแพรวกัน ไปใส่อัน ลาบกระปอมก้อยกระปอมพี่น้องเอ้ยแพรวใส่น้ำ ผักหอมใส่สีหลายๆอย่าง บ่ต้องมานำป้ากะยาลูก เสริมใส่น้ำพี่น้อง
คมไหนน้ำนะ
มาน้องอาเนยก็มายืนเบิ่งส่องเบิ่งสั่ง เสิงส่องเบิ่งพอน้องเดือนเห็ดเวียก อาเนยเนาะ
เอ้ย พอจะบ่ได้มาบ่
ยังวันนี้เนย
น้องตอนนี้เขาก็ เขาขั่วก่อนพี่น้องเขาผักแล้วเขาก็มาขั่วเนาะที่ว่าปิ้งแล้วเขาก็มาผักเขาก็มาขั่วต่อพี่น้องเอ้ย แม่น้องอาเนยเป็นตากล้องให้ป้าสนีเด้อพี่น้องป้าสนีเพิ่นลงวัดเนาะ แม่น้องอาเนยสิเฮ็ดเมนูก้อยกะปอมพี่น้องเอ้ย โดยลูกโดย โดย แม่น้องอาเนยขั่วซะก่อนพี่น้องแม่น้องอาเนยก็ขั่วจนให้ว่าแห้งพอได้พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาได้ขั่วจนแห้งแล้วนี่ จังมาก้อยเนาะ มาเบิ่งวิธีก้อยของแม่น้องอาเนยว่าก้อยแบบใดพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นวิธีเฮ็ดของแม่น้องอาเนยเด้อพี่น้องเฮาสิมาลงมือกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปเฮ็ดลูกอย่าไปเฮ็ดแม่เฮ็ดแล้วนะ อย่าไปจับลูกหลานอย่าไปจับน้องอาเนยอย่าเป็นตากล้องพี่น้องเอ้ยอย่าจับเพิ่นฮู้อย่ากลับ แม่น้องอาเนยใส่ข้าวคั่วลงพี่น้อง
ใส่ถั่วลง
บอกป้าลุงนะแม่แม่เนยใส่ข้าวคั่วลง
กินกินได้อยากกินเนี่ย
อยากกินมาลูกโดยได้แม่ให้เจ้ากินได้อลูก
จิ้มจิ้มจิ้มนะ
เออใส่พริกลงพี่น้อง
แม่แม่จะชิม
ลูก
ชิมดู แม่ที่ชอบชิม
อย่าเฮ็ดลูกหลานอย่าเฮ็ด ให้ป้าลุงเบิ่งแม่เฮ็ดนี่ลูกเห็นบ่ แม่น้องอันนี้ให้เห็นแต่หมอเด้อป้าลุงเด้อ บ่มีตากล้องป้าลุงจ๋า
แทกสามเหลี่ยมนะตายซื้อหูสามเหลี่ยมนี่แหละ
โอ้ย จามพอขัวปะลุง แม่น้องอาเนยก็ลงมืออีกแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิบ่เห็น มันเผ็ดได้อลูก เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดให้เจ้าใหม่ของเจ้าน่ะ กำลังอยู่นอกค่ะแม่ลูก
จิ้มเลยนี่
เลยแม่ใส่แป้งนัวหน่อยหนึ่งลูก
แม่จิ้มดู จิ้ม จิ้มดู
สิใส่หอมลงไปเด้อป้าลุงเด้อ
แม่จิ้มดู จิ้ม
เออ เดี๋ยวแม่เอาให้ซิมก่อน
จิ้ม จิ้ม จิ้ม
แม่ใส่หอมเลยล่ะจังซิมเด้อ สบายดีป้าลุงยัง
แม่ป้าลุงจิ้ม
อาเนยสิซิมก้อยกะปอม
แม่ป้อม
แม่อาเนยขั่วสุกแล้ว
สุกแล้ว
ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยพี่น้อง
น้ำเจ๊
น้ำปลาแดกคนฮู้บ่เผ็ดดอกลูก
น้ำเจ๊
ให้แม่เขาล่นก่อนจังซิมคนฮู้
ตะโกน
สุดยอดเลยบ่ลูก
เอาไหม
อย่าไปกินนั่นน่ะ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดลูก อันเป็นวิธีก้อยกะปอมของแม่น้องอาเนยพี่น้อง สิแซ่บสินัวเนาะ ก้อยกะปอมใส่บักกอกเนาะ ป๊าด ถือว่าเป็นตาแซ่บเลย เดี๋ยวพ่อใหญ่จอยเก็บผักชีผักกาดมากินกับก่อน แซ่บนัวขนาดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่สิซิม
ซิมบ่ลูก เอาแม่เอาให้ซิมอ่ะ ซิมเบิ่ง เป็นไดแซ่บบ่ ซิมเบิ่งดู อย่าเผ็ดเด้อ แซ่บบ่ บ่แม่เอาข้าวป้อน ข้าวป้อนนะลูกเนาะ อุ้ยล่ะสุดยอด ยกให้ป้าลุงเบิ่งดู สุดยอด ยกโป้ ยกโป้ ยกโป้ให้ป้าลุงเบิ่ง ยกโป้ให้ป้าลุงเบิ่ง สุดยอด นี่สุดยอดเลย สาวหัวแตกพี่น้อง แม่น้องอาเนยก็ทำไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก้อยกะปอมใส่มะกอกนะพี่น้อง ของแซ่บของนัวก็คือก้อยกะปอมเลยพี่น้องเอ้ย สาวหัวแตกคนซิม สุดยอดเลยบ่ลูก อีหลาซิมนะเนย อ่ะ อีหลาซิมกับก้อยกะปอมสุดยอดเลยบ่
ซิม
พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควร เฮาจะขอลาพาจากเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมช่องน้องอาเนยพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
แม่
สบายดีป้าลุง มานี่ลูก
ป้าลุงแซ่บแซ่บ
เอาใหม่ เอาใหม่ ป้าลุงบ่เห็น เอาใหม่ลูก
แซ่บป้าลุง
ก้มหัวลง เลย
จ้า